สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้ช่องนิดวีแฟมิลี่จะมาชวน FC ไปเที่ยวอำเภอแม่สอด จังหวัดตากกันค่ะ
อะไรสักอย่าง แล้วอยู่ในกระเป๋าไง มันโสดปุ๊บมันเรียกหนูออกไปข้างนอกเลย แล้วทีนี้ อันนี้มาถามหนูบอกว่า หนูว่าเป็นคนไทยหนูกล่าวหนูภาษาอังกฤษนะว่าหนูว่าเป็นคนจีนเหรอ เออว่าเป็นคนจีนใช่ไหมบอกไม่ใช่ไทย
เส้นทางถนนแม่สอด เดี๋ยวนี้ไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ เพราะมีการขยายถนนให้กว้างขึ้นมาก ไม่ต้องกลัวเรื่องรถตกเขาอีกแล้วค่ะ
เราเราเราถ่ายให้แบบเราอยู่พม่านะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราถ่ายกันตรงเนี้ยแต่เราไม่ได้เข้าไป
เราไม่ได้ไปข้างใน ไม่ได้เป็นพระหินอ่อน
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เอ๊ะแล้วทำไมตำแหน่งมาว่างช่วงนี้หมดเลย เขาเกษียณเลยเหรอ พร้อมกันเลยนี่นะ
ที่นี่คือวัดไทยวัฒนารามค่ะ วัดไทยวัฒนาราม ตั้งอยู่ในตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ เป็นวัดที่งดงามมากอีกหนึ่งวัดในแม่สอด ที่สร้างด้วยศิลปะแบบวัดในพม่าค่ะ มีสีเหลืองทอง อารามวิจิตร งดงามตระการตาค่ะ วัดนี้เดิมชื่อวัดแม่ตาวเงี้ยว หรือวัดไทยใหญ่ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อย โดยนายมุ้งชาวพม่าจากรัฐฉาน ที่อพยพครอบครัวมาอาศัยอยู่ในอำเภอแม่สอด และเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของหมู่บ้านแม่ตาว ที่ต่อมาได้รับพระราชทานนามว่า หมื่นอาจคำแหงหาญ ครั้นในปีพศสองพันห้าร้อย กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้วัดนี้เป็นวัดพระพุทธศาสนาสังกัดกรมศาสนาค่ะ สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดวิหารสีทอง เป็นพระวิหารที่โดดเด่นด้วยศิลปะแบบพม่า มีลวดลายแกะสลักสีทองลงบนพื้นผนังสีแดง ล้อมด้วยกำแพงสีแดง และรูปปั้นลายหงส์สีทอง บริเวณทางเดิน มีรูปปั้นสีทองเป็นโลหะ สีทองขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ด้านหน้าค่ะ รูปปั้นหงส์คู่สีทอง หงส์ตัวบนเป็นหงส์ตัวเมีย ส่วนตัวล่างเป็นตัวผู้ เพราะเรื่องนี้มีตำนานว่าเมืองที่จารึกไว้เป็นภาษามอญว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงยังดินแดนแห่งนี้ ได้ทอดพระเนตรเห็นหงส์ทองสองตัวเล่นน้ำอยู่ จึงได้ทำนายว่าภายในภาคหน้าเมืองนี้จะกลายเป็นมหานครขึ้นชื่อว่าเมืองหงสาวดี หลังจากนั้นดินแดนที่มีหงส์ทองสองตัวลงเล่นน้ำก็ได้กลายเป็นมหานครและเป็นราชธานีในเวลาต่อมา และได้มีการแต่งเติมเรื่องราวเกี่ยวกับหงส์ทองสองตัวเพิ่มขึ้น โดยเล่าว่าหงส์ที่บินมาเกาะอยู่เหนือพื้นดินผืนเล็กๆในทะเล พื้นดินแผ่นนี้เล็กจนกระทั่งตัวเมียไม่มีที่เกาะและต้องมาเกาะอยู่บนหลังของหงส์ตัวผู้ค่ะ วิหารพระมหามุนี หลังคาเป็นทรงสี่เหลี่ยมหลายชั้น แต่ละชั้นประดับลวดลายต่างๆ ตามศิลปะพม่า ฐานของหลังคาวิหารประดับด้วยเจดีย์องค์เล็กๆ โดยรอบภายในวิหารพระมหามุนีเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามุนีค่ะ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ทรงเครื่ององค์ใหญ่ ซึ่งจำลองมาจากพระพุทธมหามุนีองค์จริง ที่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวมันทะเลประเทศพม่า เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดตากศรัทธาเลื่อมใสกันมาก นอกจากพระมหามุนีแล้ว ภายในพระวิหารยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปลักษณะต่างๆตามอิทธิพลของศิลปวัฒนธรรมแบบไทยใหญ่ให้สักการะค่ะ พระเจดีย์โกนาวิน พระเจดีย์โกนาวินได้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นพระเจดีย์เก้ายอด อยู่ใกล้กับพระวิหารมหามุนี เป็นเจดีย์ทรงมอญสีทองสุกปลั่งทรงเครื่อง สวมฉัตร มีระฆังรอบฉัตร และเสาหงส์เป็นลักษณะของศิลปะมอญ เจดีย์องค์รอบแปดยอด องค์กลางใหญ่หนึ่งยอด รวมเป็นเก้ายอดค่ะ พิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวจัดแสดงความเป็นมา
ตั้งกล้องเป็นนางเอกตั้งกล้องให้หน่อย
ของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
เออ
ตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
จนถึงการเผยแผ่ไปยังประเทศต่างๆ โดยจำลองเป็นแผนที่ทวีปต่างๆ อีกทั้งยังมีหุ่นจำลอง
เห็นแต่บั้นท้ายนะคะ
พระพุทธเจ้าที่เคลื่อนไหวได้ ซึ่งแสดงเหตุการณ์ในช่วงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากโปรดพระมารดา และภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อน ศิลปะแบบพม่า ทั้งแบบทรงเครื่องและไม่ได้ทรงเครื่องจำนวนมากมายค่ะ พระพุทธไสยาสน์ พระนอนองค์ใหญ่ ความยาวตลอดทั้งองค์พระนอนประมาณ สี่สิบ เมตร ประดิษฐานอยู่ในวิหารเปิดโล่งด้านหลังของวัดค่ะ เทพทันใจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตั้งอยู่ภายในศาลาด้านหน้าค่ะ การเดินทางจากตัวอำเภอแม่สอดไปตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้า ไปเส้นทางเดียวกับตลาดริมเมย ผ่านสนามบินแม่สอด และโรงเรียนบ้านแม่ตาวไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตร พบทางแยกขวามือมีป้ายบอกทางไปวัดไทยวัฒนาราม เลี้ยวเข้าไปประมาณ สองร้อย เมตร จะเห็นวัดอยู่ทางขวามือค่ะ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆ ที่แอดนิดได้นำมาเล่าสู่ให้ FC เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านได้รับฟังค่ะ แต่อยากให้ FC เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านได้ไปสัมผัสบรรยากาศ และรับชมความสวยงามภายในวัดไทยวัฒนารามกันค่ะ รับชมบรรยากาศภายในวัดกันต่อนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นสีดำเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องนิดวีแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ